Home Buyers Update พามาดูบ้านในย่านพระราม 2 บางหญ้าแพรกที่โครงการ ซีเค วิลล์ 8 พระราม 2 บางหญ้าแพรกค่ะ ในเครือ CK Ville Group ที่ตั้งโครงการอยู่ในตำบลบางหญ้าแพรก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ใกล้สถานที่สำคัญหลายแห่งและสถานศึกษา เช่น โรงเรียนอนาลัย โรงเรียนวัดช่องลม โรงเรียนบางหญ้าแพรก ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง เช่น เซ็นทรัลมหาชัย บิ๊กซีมหาชัย ใกล้โรงพยาบาล เช่น โรงพยาบาลวิภาราม โรงพยาบาลมหาชัย โรงพยาบาลเจษฎา ใกล้ตลาดมหาชัย และแหล่งนิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาคร นิคมอุตสาหกรรมอยู่เจริญท่าจีน ในอนาคต บนถนนพระราม 2 มีทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองบางขุนเทียนบ้านแพ้ว ซึ่งใช้ระยะเวลาจากโครงการประมาณ 10 นาทีค่ะ ซีเค วิลล์ 8 พระราม 2 บางหญ้าแพรก ที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว และบ้านแฝดชั้นเดียว รวม 105 ยูนิต บ้านเดี่ยวชั้นเดียวหน้ากว้าง 9.5 เมตร ที่ดินเริ่มต้น 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 100.55 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1-2 ที่จอดรถค่ะ บ้านแฝดชั้นเดียวหน้ากว้าง 6.5 เมตร ที่ดินเริ่มต้น 38.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 93 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2-3 ที่จอดรถค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูบ้านตัวอย่างในรูปแบบบ้านเดี่ยวชั้นเดียวที่มีความเป็นส่วนตัว มีที่ดินรอบบ้าน ไว้สำหรับจัดสวน ปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียวรอบบ้านได้ สำหรับงานโครงสร้าง โครงการยังคงใช้เป็นก่ออิฐฉาบปูน เพื่อความคงทนแข็งแรงค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว เรามาดูฟังก์ชันภายในบ้านกันค่ะ ประตูหน้าบ้านเป็นกระจกบานเลื่อน เปิดรับแสงรับลมธรรมชาติเข้าสู่ภายในบ้านได้ง่าย โซนแรกเป็นมุมนั่งเล่นหรือรับแขกที่จัดวางฟังก์ชันได้ลงตัว วางโซฟา โต๊ะกลาง และชั้นวางทีวีได้พอดีค่ะ ต่อเนื่องเข้าไปด้านในเป็นโซนรับประทานอาหารที่วางชุดโต๊ะขนาด 4 ที่นั่งได้ ใกล้ๆกันเป็นห้องน้ำส่วนกลางค่ะ เพื่อการใช้งานที่สะดวกขึ้น ส่วนโซนทางด้านหลังบ้านเป็นพื้นที่ซักล้างที่ปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่ครัวไทยแยกส่วนได้ค่ะมาดูพื้นที่ห้องนอนกันบ้าง Master Bedroom จะได้วิวด้านหน้าบ้าน พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง ขนาดใหญ่ วางเตียงได้ถึง King Size เลยค่ะ มีพื้นที่ Built-in หรือวางตู้เสื้อผ้าขนาดพอดีกับการใช้งาน เชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวที่มีฟังก์ชันครบ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้ค่ะ ส่วนอีกโซนหนึ่งของบ้านจะเป็นห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ค่ะ ขนาดใกล้เคียงกัน ห้องนอนที่ 2 อยู่โซนด้านหน้าบ้าน พื้นที่เพียงพอกับการจัดวางตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งส่วนห้องนอนที่ 3 อยู่ข้างๆกัน ขนาดพอดีสำหรับการใช้งาน รองรับการอยู่อาศัย หรือไว้เพื่อรองรับแขกที่มาเยือนได้พักผ่อนได้สบายค่ะ นอกจากนี้ภายในโครงการยังมีพื้นที่ส่วนกลาง ทั้งสวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น และสระว่ายน้ำ รองรับกิจกรรมของครอบครัว พร้อมระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง ที่มีทั้งรปภ.และกล้อง CCTV ค่ะ ซีเค วิลล์ 8 พระราม 2 บางหญ้าแพรก บ้านเดี่ยวชั้นเดียว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ซีเค วิลล์ 8 พระราม 2 บางหญ้าแพรก ราคาเริ่มต้น 2 ล้านต้นๆค่ะ พร้อมรับส่วนลดและของแถมอีกมากมาย สนใจโครงการโทร 082-726-5228 หรือ Facebook CK Ville Group @LINE @ckville